สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับในข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับพอดีผมเองเห็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับที่ทำในประเทศจีนนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ว่ายัง เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันในหลายๆเมืองใหญ่ๆทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือสถานการณ์ในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับถ้าเราดูตามภาพประกอบนะครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไรนะครับ ก็คือฝุ่นที่มันมีขนาดเล็กนะครับ สองจุดห้า คือขนาดของมันนะครับ ขนาดก็คือน้อยกว่า สองจุดห้า ไมโครเมตรนะครับ ซึ่งมันมีขนาดเล็กมากครับ เส้นผมของคนเราเนี่ยมีขนาดประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ไมโครเมตรนะครับ ฉะนั้นด้วยความที่มันมีขนาดเล็กกว่าเส้นผมเนี่ยนะครับ เวลามันเข้าสู่ ร่างกาย เวลาเราสูดเข้าไปเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะ ทะลุทะลวงนะครับ ไปตามระบบต่างๆของร่างกายได้ พูดง่ายๆก็คือว่าเมื่อเราหายใจเข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บนะครับ เข้าสู่ปอดนะครับ มันสามารถซึมผ่าน หลอดเลือดนะครับ แล้วก็ไหลไปตาม ระบบหมุนเวียนของเลือดในร่างกายเนี่ย ทุกๆที่ได้นะครับ ดังนั้นการที่มันไปเนี่ยมันจะไปกระตุ้นนะครับ ที่ก่อให้เกิดมีการเสียหายก่อของอวัยวะนั้นๆ พูดง่ายๆคือกระตุ้นให้มีการอักเสบ มีมีการหลั่งสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นมานะครับ สารที่ก่อให้เกิดการอักเสบนั้นก็จะเหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่นะครับ ที่จะ กระตุ้นนะครับ ทำให้มีการทำงานของอวัยวะที่ผิดปกตินะครับ หรือทำให้เกิดความเสียหายต่อเซลล์เนื้อเยื่อนั้นๆนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ที่มีเขามีการศึกษานะครับ ในเมืองใหญ่ๆนะครับ ที่ประเทศจีนนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เหมือนประเทศไทยที่เรากำลังเผชิญกันอยู่นะครับ ในเมืองใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ เชียงใหม่ เชียงราย ลำปางนะครับ นะครับ หรือเมืองอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งจากการศึกษานะครับ เราเขาก็พบว่า ในช่วงที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะครับ มัน กระทบกระเทือนต่อภาวะสุขภาพร่างกายหลายๆด้านนะครับ รวมถึงความสัมพันธ์ที่บ่งบอกถึงว่ามันส่งผลต่อในเรื่องของทำให้นะครับ หรือมีส่วนทำให้หรือมีส่วนความสัมพันธ์นะครับ ทำให้เกิดภาวะเส้นเลือดในสมองตีบแตกตัน แล้วนำไปสู่การเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งทีนี้ เพราะถ้าเรามองย้อนกลับไปว่ามันสามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ไหม มันก็มีเหตุและผลรองรับนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะนำข้อมูลหรือว่ากลไกที่มันเข้าไป ทำให้เกิดอันตรายต่อเส้นเลือดเนี่ย รวมถึงเส้นเลือดในสมอง แล้วนำไปสู่การที่ก่อให้เกิดเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันนั้นได้ยังไงมา มา มา มาแชร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ทีนี้ การที่มันทำให้เกิดนะครับ ภาวะเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันขึ้นมาได้เนี่ยมันก็เลยเป็นข้อที่เราจะต้องตระหนักนะครับว่า ภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่ เรา สูดเข้าไปแล้วเรารู้สึกหายใจ ไม่สบายจมูกไม่โล่งจมูกหรือก่อให้กระตุ้นให้เกิดการภูมิแพ้หรือ สร้างอันตรายหรือความเสียหายให้กับปอดหรือคนที่เป็นหอบหืดอยู่แล้วกระตุ้นให้มีการหอบหอบหืดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับมันไม่มันไม่ได้จบอยู่ตรงแค่นี้นะครับ มันยังทำลายทุกส่วนของอวัยวะณ สไลด์นี้นะครับก็ มีความสัมพันธ์แล้วก็ยังมีงานหลายๆมีงานวิจัยนะครับที่สามารถอธิบาย นะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องอาศัยงานวิจัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ มันส่งผลหรือมันแสดงให้เห็นแล้วว่าคำว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันทำให้ผู้ที่มีความเสี่ยงหรือผู้ที่มีอาการของเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันอยู่แล้วเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตด้วยภาวะสมองเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอันเนี้ย ก็จะเป็นข้อมูลที่ นำมาแชร์แล้วก็แบ่งปันเพื่อจะอยากให้ทุกท่านนะครับได้ตระหนักนะครับถึงความอันตรายนะครับของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ว่าระบบทางเดินหายใจหรือก่อให้เกิดภูมิแพ้หรือแค่การไม่ หายใจไม่สะดวกหรือหายใจไม่โล่งจมูกแค่นั้นเองนะครับแต่มันยังทำให้ เกิดการเสียชีวิตด้วยการทำให้เกิดเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันได้นะครับโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยในผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวที่มีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมัน ต่างๆหรือผู้ป่วยที่มีภาวะความจำเสื่อมนะครับก็จะได้รับผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มากยิ่งขึ้นดังนั้นเราก็ต้องมีวิธีการปฏิบัติตัวดูแลนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เลือกสารอาหารที่ออกฤทธิ์ทางยาที่สกัดจาก ผักผลไม้หรือว่า พืชสมุนไพรที่มีการศึกษาวิจัยว่าสามารถที่จะเข้าไป ช่วยดูแลสุขภาพตรงนี้เพื่อที่จะช่วยลดความเสียหายหรือลดความรุนแรงจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับผมก็ ถ้าใครมีข้อสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามมาได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามทางช่องทางที่ขึ้นที่ท่านเห็นในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ